เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าครับระหว่างเราขับรถอยู่นะครับไฟความร้อนมันขึ้นโชว์นะครับหรือเกจความร้อนมันขึ้นสูงนะครับเบื้องต้นเราต้องทำยังไงและตรวจเช็คอะไรได้บ้างด้วยตัวเองนะครับวันนี้ผมมีสาระเกี่ยวกับความร้อนขึ้นในรถยนต์มาฝากครับ สวัสดีครับทุกคนเจอกันเช่นเดิมครับผมเอ็ม HONDA กับช่องสุขเล็กๆของ CB และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบอกก่อนนะว่าความรู้หรือสาระในรถยนต์ที่เอามาฝากเพื่อนๆนะครับผมได้มาจากประสบการณ์ของผมเองนะครับที่อยู่กับ HONDA มาประมาณเกือบ15 ปีนะครับผม และได้มาจากการลงมือและสัมผัสนะครับจากการเป็นช่างอยู่ที่ศูนย์บริการของ HONDA นะครับ รวมถึงได้ข้อมูลหรือความรู้จากการแลกเปลี่ยนพูดคุยกับลูกค้านะครับที่นำรถเข้ามาตรวจเช็คและแจ้งซ่อมที่ศูนย์บริการนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงรวมถึงความรู้มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับด้านล่างคลิปที่คอมเมนต์นะครับผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงความร้อนนะครับจะทำยังไงนะครับในกรณีที่เราขับรถนะครับอยู่แล้วเกจความร้อนมันขึ้นสูงนะครับหรือไฟเตือนความร้อนนะครับรุ่นใหม่ๆบางรุ่นไม่มีเกจความร้อนนะครับแต่เป็นสัญลักษณ์เตือนความร้อนเหมือนในรูปที่ผมให้ดูนะครับผมเราจะต้องทำอะไรก่อนเบื้องต้นนะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับสำหรับความร้อนขึ้นข้อห้ามที่ไม่ควรทำเลยนะครับก็คือไม่ควรเปิดฝาหม้อน้ำนะครับขณะที่เครื่องยนต์หรือความร้อนมันยังขึ้นสูงอยู่นะครับเพราะว่าอันตรายนะครับน้ำจะพุ่งโดนเรานะครับร้อนนะครับผมข้อห้ามข้อที่อีกอย่างหนึ่งนะครับไม่ควรเติมน้ำนะครับลงไปในหม้อน้ำโดยทันทีนะครับขณะเครื่องยนต์ยังร้อนหรือความร้อนยังขึ้นสูงอยู่นะครับหลายๆท่านเปิดฝาหม้อน้ำแล้วไปดูว่าน้ำแห้งในหม้อน้ำนะครับรีบเติมน้ำเข้าไปนะครับแรงดันหรืออุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันมันจะทำให้น้ำดันออกมาแล้วเกิดอันตรายรวมถึง เครื่องยนต์จะเสียหายนะครับเพราะว่าเครื่องร้อนๆอยู่เราเอาน้ำเข้าไปเติมนะครับร้อนแล้วเจอเย็นจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายมากกว่าปกตินะครับผมทีนี้ผมจะมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดในกรณีความร้อนขึ้นเนี่ยเราจะต้องดูอะไรก่อนนะครับผมหนึ่งนะครับผมควรจะต้องดูมอเตอร์ระบายความร้อนหน้าหม้อน้ำนะครับว่ามันทำงานปกติหรือไม่นะครับโดยการถ้าเราเห็นว่าความร้อนขึ้นสูงนะครับดับเครื่องเลยครับจอดรถข้างทางในบริเวณที่ปลอดภัยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับให้เปิดสวิตช์กุญแจตำแหน่งออนไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็เปิดระบบแอร์นะครับแล้วเปิดฝาโปร่งหน้าไปดูมอเตอร์ระบายความร้อนหม้อน้ำนะครับว่ามันหมุนหรือทำงานหรือไม่ ถ้ามันไม่ทำงานหมายความว่ามอเตอร์ระบายความร้อนหม้อน้ำเสียหรือผิดปกตินะครับก็ทำการเปลี่ยนหรือซ่อมมอเตอร์ระบายความร้อนหม้อน้ำเข้าอู่หรือศูนย์ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับผม ในส่วนของ 2นะครับ ให้ดูนะครับระดับน้ำถังพักหม้อน้ำนะครับผมโดยการไปดูที่ถังพักหม้อน้ำว่าน้ำมันต่ำกว่าระดับขีดโลหรือเปล่าหรือน้ำมันแห้งถังพักหรือเปล่านะครับถ้าน้ำมันแห้งหรือต่ำกว่าระดับหมายความว่าต้องมีการรั่วซึมของระบบระบายความร้อนที่เครื่องยนต์นะครับเราก็ไปไล่ดูเลยครับไปดูที่หม้อน้ำนะครับเบื้องต้นดูตะเข็บหม้อน้ำตัวบนตะเข็บด้านล่างนะครับรวมถึงดูที่ท่อยางน้ำหม้อน้ำตัวบนท่อยางน้ำหม้อน้ำตัวล่างนะครับและท่อน้ำเส้นเล็กๆบริเวณเครื่องยนต์ทั้งหมดรวมถึงปั๊มน้ำด้วยนะครับว่ามีน้ำยาหม้อน้ำรั่วซึมออกมาหรือไม่ก็จะเป็นสาเหตุทำให้ความร้อนขึ้นและน้ำแห้งนะครับผมถ้าเป็น น้ำยาหม้อน้ำรุ่นใหม่ๆจะเป็นสีฟ้านะครับเราก็จะเห็นเลยเป็นสีฟ้านะครับไหลออกมาจากบริเวณจุดที่รั่วนะครับหรือถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็นสีเขียวนะครับทีนี้เราไปดูจุดที่3นะครับที่เราจะต้องดูเมื่อความร้อนขึ้นก็คือฝาหม้อน้ำนะครับ ถูกต้องแล้วครับฟังไม่ผิดฝาหม้อน้ำอันเล็กๆนิดเดียวจะส่งผลทำให้ความร้อนขึ้นด้วยนะครับผมจะให้ดูนะครับฝาหม้อน้ำถ้าเปิดออกมาแล้วนะครับให้พลิกมาดูด้านในมันจะมีวาล์วแรงดันนะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูนะอันที่ปกติและผิดปกติวาล์วแรงดันที่ฝาหม้อน้ำตัวนี้จะควบคุมแรงดันของระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์นะครับให้มันอยู่ในระดับที่ปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่วาล์วแรงดันตัวนี้มันเสียหรือส่วนมากที่เจอวาล์วมันจะขาดเลยนะครับเราก็จะเห็นเลยเหมือนในรูปนะวาล์วมันจะขาดเลยทำให้มันไม่สามารถที่จะรักษาแรงดันในหม้อน้ำได้นะครับทำให้น้ำมันค่อยๆหายและแห้งไปความร้อนจึงขึ้นนะครับ ฝาหม้อน้ำตัวนี้ไม่แพงนะครับ400กว่าบาทเท่านั้นเองแต่ถ้าเราไม่ดูหรือไม่ตรวจสอบเลยอาจจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายมากกว่าปกติได้นะครับ เป็นไงครับ ทั้ง3รายการที่ผมแจ้งมาก่อนหน้านี้ส่วนมากที่พบเกี่ยวกับความร้อนขึ้นก็จะประมาณ3อย่างนี้แหละครับผมนะครับสำหรับสาระที่เอามาฝากเพื่อนๆวันนี้นะครับถ้าเราตรวจสอบด้วยตัวเองแล้วพบจุดที่เสียหายก็ทำการเข้าอู่หรือศูนย์เพื่อทำการซ่อมและเปลี่ยนอะไรนะครับรถเราก็จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ จะฝากไว้นะครับไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนนะครับก็ต้องแพ้ลาครับพอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ